แม่นหยังอันนี้ล่ะแม่นหยังอันน่ะน้องมี น้องมีน้องมี มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งแม่นหยังอันน่ะพุ
เนี่ย
แม่นหยังอันน่ะเอ้าตกใจบัดก็ตื่นน้องเมย์กินข้าวแล้วบ่ล่ะ หือ กินเลย
อิ่มแล้ว
อิ่มยังน่ะ ฮะเกียนไหม้บ่
บ่
กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสู่คนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อสาวนวลมื้อนี้เนาะทางสาวนวลก็มาหาทางน้องเมย์เพิ่นคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย บ่ฮู้สิไปทางใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยวนเวียนกลับมาหาทางน้องเพิ่นคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ทางน้องเมย์เพิ่นก็มาสวยพอสมควรพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ไปเบิ่งไปลุ้นกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าทางน้องเพิ่นเอาหยังเด้มากินเที่ยงมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็12 โมงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย12 โมงแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสู่คน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสาวนวลนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยจังใดก็ไปพบไปพ้อทางน้องเมย์เพิ่นเลยเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดย พ่อพี่น้องเอ้ยทางน้องเมย์เพิ่นได้มาแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดช่างอยู่ในพ่อ ส่องๆมันก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดหยังเด้อยู่ในพ่อสบายดีน้องเมย์
สบายดี
โต กว่าจะมาจักโมงเด้อเด้ตอนนี้เด้ มืดตื้อๆ
บ่ายโมง
บ่ายโมงเลยแม่นยังอันนี้ล่ะแม่นยังอันน่ะ น้องมี น้องมีน้องมี มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งแม่นยังอันน่ะพุ
เนี่ย
แม่นยังน่ะ เอ้าตกใจบัดตื่นบ่ แม่นยังของดีบ่น่ะ
เนี่ย
แม่นยังน่ะมันเป็นหยังอะน่ะแม่นยังอะน่ะ โอ้ ปัดโธโอน พี่น้องเอ้ยเพิ่นสิเฮ็ดหังเฮ็ดหยังขึ้นแล้วอันนี้ เอ้าน้องเมย์อันชื่อทานมาตอนไหนล่ะนี่
เอาผ่านมาแต่เฮือนมื้อซืน
เอามาไว้
โดย
อู้จะบ่เอาไว้ทางพุ่นทางเรือนครัวเจ้าพุ่น เครื่องของไปไว้บนเรือนครัวพุ่นอันนี้บนหน้าบ้าน ท่อแท้นี่ก็ยังบ่ได้เก็บไปเนาะผู้ทางพุ่น ต้องเก็บไว้ข้างล่างน้องเมย์เอ้ย เก็บมาข้างดังพี่ล่ะเอ้ย บัดขึ้นเฮือนขึ้นหยังบัดเกะกะเด้หน้าบ้าน เก็บมาข้างหลังคนเฮาบ่ผ่านเด้ โอ้เป็นพวกอันเพเตาะเพตังสาดฉีเจ้านะ เฮาบ่ตันหน้าบ้าน ควรผ้ามีด ทั้งร้อนทั้งอ้าวพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็บรรยากาศครึ้มๆเนาะ บางทีก็บดบางทีก็แดดพ่อพี่น้องเอ้ย อ้าวประตูเจ้าล็อกแล้วบ่ล่ะนี่
โดย
แต่มันบ่เข้าบ่เจ็บเนาะ ขนไว้ข้างหลังพู้นแหละมันจะบ่เกะกะ เย็นสบายซาวนาบาด หมดจื้อบ่มีหยังบ่ล่ะอยู่ในหั้นนะ จื้อหยังซะ
จื้อกระต่าย
มันมีหมากไม้หมากตอกหรือว่ามีขนมข้าวต้มป๊าดหลายดีน้องเมย์ อุ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ หมดคันทั้งนั้นน้องเมย์เอ้ยโอ้ เอาตะกร้าแม่ตู้นี่ออก ทางน้องเมย์ออกบัดไตเยื่อยเยื่อยพี่น้องเอ้ยผู้ โอ้ต้องเอาอันซอขี้หมดมาเด้อน้องเมย์เด้อ เจ้าเอาของกินของอยู่ไว้บ่ยังดอกแบบนี้ ถ้าว่าติบข้าวก็ต้องมีขอน้ำ แปลนได้เด้บัด นี่ท่อนี่ก็ไปเก็บไปไว้อยู่ทางหลังพู้น
ถึงเฮือนเพิ่นก็ต้องออกย้านมันเสีย
ปัดไหมล่ะปัดไหมปัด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 กวาดออกข้างนอก ไต่ไปเลยค่ะพู้ โอ้ เข้าในเลยน้องเมย์เอ้ย จุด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 ซ้ำๆกวาดซ้ำๆกวาดซ้ำๆซ้ำมันบ่ไป โต หมดไปพี่น้องเอ้ย หมดขึ้นเฮือนน้องเมย์แล้ว ถ้ามีกับข้าวกับน้ำนี่แฮ่งบ่ได้เว้าเจ้า ไปพี่น้องเอ้ยโอ้พี่ข้างหลังเจ้าพี่ละพี่ตรงนี้พี่ โอ้ เพิ่งอยู่เพิ่งกินปะโถ ปัดเฉละ สิพุ่นนายน้องเมย์เอ้ย ฮ้อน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 พ่อพี่น้องเอ้ย ทั้งฮ้อนทั้งเอ้ามื้อนี้ น้องเพิ่นกวดมาก็เจอหมดเนาะหมดเต็มเลยพ่อพี่น้องเอ้ย ข้างนอกยังบ่ปานใด ปุ่นเขาเจาะไปแล้ว <laughs> กินกะล่างก่อนเด้อ เมื่อย ฮ้อนๆ อ่ะพี่น้องเอ้ย มาปุ๊บ ก็เจอหมดเจอหยังเนาะน้องเมย์
โดย
โหน้องเมย์พู้ป้าต้องหาแนวมาขีดเด้อล่ะเด้อโอ้
เต็มเลย โดย
อันตรายตัวนี้เนาะ มีมาคนเดียวมานี่ เอ๊ะเก่าน้องเมย์ว่ะ โอ้ย เอ้ยกดมนต์มาแล้วอันนี้
แน่สนวยก็จะพอ
<laughs> ก้นมนก้นมน น้องเมย์กินข้าวแล้วบ่ล่ะ หืม กินเลย
อิ่มแล้ว
อิ่มยังนะ ฮะเกียนไหมบ่
บ่
ป้าตะฮ้อนดีเนาะน้องเมย์มื้อนี้ ฮ้อนแฮงก็ดีเนาะมื้อนี้
โดย
คือส่งข้อความมาว่าบ่ได้ออกไปแล้วเฮามื้อนี้ว่ะ ฮะ บ่
คิดว่าสิบ่ออกมา
เออคิดว่าสิบ่ออกมา บ่ออกมาบัดบ่มีไผสากแบตโทรศัพท์ ของแม่บุญก็เบิดแล้วหะ ของเอื้อยก็เบิดว่า อ้าถ้าน้องเมย์บ่มานี่ก็สิได้กลับเมือแล้วว่ะ แบตเบิดละเอ้ย แบตมันเสื่อมคือว่าแหละมันก็ร้อนอากาศมันร้อนมันเสื่อมเบิดไว
โดย
ของเจ้าได้เสื่อมบ่
บ่
อืม
สาก
ยืมอยู่
เต็มร้อยมื้อเช้านี้
อืม เอ้าหลอกไผดิมันบ่ได้ตัดบ่น้องเมย์
บ่
โอ้พอจังเอื้อยมาแล้วหุ่งสะลืออยู่อ้าว หลอกไผดิบ่ได้ตัดบ่เอ้ยวะอ้าวปกติเด้ซะเฮามามอดเอา อืมอืมๆบัดนี้เขามอดบัดบ่มีอันกุญแจบาดนี้ กุญแจอยู่นำน้องเมย์เบิดบ่
ของเราอันหนึ่ง
อืม
นำพ่อช่างเดะ
อืมนำผู้สร้าง เอ้าเจ้าคือบ่เอานำเพิ่นซะ
เพิ่นเมือแล้ว เพิ่นปะแต่อันเดียวให้
อืมอย่าเพิ่นลืมเจ้าบ่ถามเอา
โดย
แต่ต้องถามเอานำเพิ่นเด้อพ่อน่ะเพิ่นลืมเด้อล่ะเอ้ยนะ จะต้องถามเอานำเพิ่น อ้าโตพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ร้อนแรงอะดีมื้อฮ้อนนี่ บ่ไหวบ่ไหวแต่สะฝนเราขุดขุมขุดหยังป๊า กับ พวก เด็กน้อยแถวนั้นแหละ สาวโมสองขุม <laughs> บ่ไหวย่างไปอาบน้ำเลยสาวโม
มันร้อน
เออร้อนแรง อาจจะเจ็บแต่ไข้แด้ช่วงนี้ มันบ่ไหวเนาะน้องเมย์
โดย
อืม ถ้ายังบ่กินว่าสิให้เจ้าไปซื้อกับเขาว่ะกินอยู่บ่
บ่ บ่อยาก
เอ้าคือว่าซั่น คือว่าบ่อยาก ฮะ บ่อยากโอ้ยแล้วแหละซะ สิเอาเงิน
ตำแจ่วปลาแดกเด้ เราถือติบข้าวมาอยู่
แจ่วปลาแดก อืม แซ่บอยู่บ่แจ่วปลาแดก
แซ่บ
<laughs> เมื่อยเด้น้องเมย์เมื่อวานนี้ก็ได้กินนมกล่องเดียวอะ เจ้าคือบ่กินซะบ่อยาก เออ
สิอดฮอดเดือนหนึ่งบ่
เอ้าคือว่าซั่น อดให้ยังฮอดเดือนหนึ่ง
จ่อยไปแล้วก็ตาย
เอ้า
<laughs>
สร้างเว้าหลาย <laughs> ไผเว้า ไผพาเว้าไผสิอดข้าวอยากกิน ไผวะ โอ้ มาบึ้นรถบึ้นหยังให้ข้อยเบิ่งไผนี่ อืมมาทางใดสาวบัว
มาพี่แล้วก็มาตามก้นเจ้าอีกแหละ
อืมสิ่งแฮงอันนี้โทร10สายก็บ่รับนะเฮ้ย เนาะ น้องเมย์
ขี่
โพด
โดย
รถเนาะข่อยขี่รถ
เดือดอกนี่ว่ะ โทร10สายบ่รับอย่าแล้วว่ะ
ข่อยท่าขี่รถได้สายมวนเลยข่อยบ่ได้
อืมโทรอีกบัดนี้สุดท้ายบ่ติดดังต๊อดต๊อดต๊อดอย่างเดียวบาด
ถ่ายคลิป ข่อยถ่ายคลิป
เออสงสัยบ่ได้เบิ่งโทรศัพท์เลยเนาะ
<laughs>
<laughs> หัวน้องเมย์ก็
ใช้โทรโข่งสิรู้ล่ะ <laughs>
เออ
ไป
โต
ฮอดบ่
มานี่นั่งดิดนั่งหัวน้องเมย์คือเก่าพ่อพี่น้องเอ้ย
โอ้เอาย้ายมาพี่แล้วบ่บัด
โดย
อืม
แล้วมีแฮงแล้วได้สากเวทแล้วบัดบ่ได้หันใจออก <laughs> เบ็ดเบิดคักเลยถ้าน้องเมย์โอ้น้องเมย์สิมาอยู่บ่วะ มาเมื่อแล้วว่าเบ็ดก็เบิดเด้เบ็ดยัง10นาที10ขีดนะ
10 นาที
เออ10ขีดเว้าผิด <laughs> เว้าผิดเว้าถูกเนาะน้องเมย์
แสดงว่าสาวนวลยังบ่ทันได้กินข้าว
เออยัง
พอจะได้ยินเสียงท้องจอกจอกจอก
กินอยู่บ่ โอ้วานเฮก็เต็กแล้วก็ทำก็ถ่ายคลิปสาวพลมันยืนอยู่ทำคลิปก็ฮ้องอ้อแอ้
และ <laughs> แต่มันบอกบ่เป็น
จักแม่นหยังฮ้องอ้ออ้ออยู่ร้อง
<laughs> มัน บ่มันเป็นแบบมันกึกนะ
เออมันเอิก มันสิว่าว่าอยากเด้มันก็บ่ว่า
<laughs>
หลังออกหลังแอกอยู่โอ้ยข้อยละว่าสิเข้าโทรศัพท์แล้วเนาะข้อยละว่า บ่เรากินน้ำเด้น้องเมย์มันร้อนกินน้ำดุ เอามากินนมเข้าไปแล้วโอ้ท้องมันโปรเปรโปรเปรบัดนี้เสียงมันตื่นเด้ ดังออกแอกออกแอกเด้เจ้า จักแม่นหยังเด้อยู่ในเราก็บ่รู้
<laughs>
อืม ช่วงนี้นอนม่วนม่วนได้น้องเมย์เอ้ยเจ้าเด้
บ่มันร้อน
เอ้ามันร้อน อืม นอนม่วนอยู่สอดเมื่อมาก็เหือเต็มเบิดดังนี่ พัดลมบ่ทั่ว <laughs> เออเป็นนั่นแหละนอนห้องพัดลม
อืม
ก็สิร้อนๆอ้าวๆน้องเมย์เอ้ย บ่คือห้องแอร์แหล้วจักยามใดแล้วสิได้นอนห้องแอร์คือเขา จักสิหาหยังสิได้เนาะน้องเมย์
โดย
จักความหา หาได้ก็พอแต่ได้กิน ซื้อแนวอื่นก็บ่ได้น้องเมย์เอ้ย ยาก สิกดังบิดหน้าสิกหน้าบิดดังผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่า คนแบบนี้คือเราพอได้แต่กินแต่อยู่ หาร่ำหารวยไปมื้อหน้าก็ยากละเอ้ยจักสิหาอิหยัง จักความเฮ็ด อืม เฮ็ดหยังก็ผ่านมาเบิดแล้วน้องเมย์เอ้ย
โดย
ก็ยังส่ำนี้ เสียงบ่ได้ฮ้องอิ้วๆอ้าวๆอยู่
เราอาจสิซ้อนเบื่อบ่
ฮะ
สาวเบื่อ
เอาฮ้องใส่สาวบัว โอ้ โอ้โหฮิ้วอยู่ <laughs> เนาะน้องเมย์
โดย
อืม เสียงแซวๆอยู่ทางนั้นก็ปิดตะม่วน กูบ่ได้กินกูบ่ได้กันอยู่ <laughs> จังแม่นหยัง
บ่าวพัดก็มา
เพิ่นมาเจาะเพื่อนเพิ่นเด้ล่ะ แต่ว่าช่างบ่เห็นเนาะ บ่รู้ว่าเพิ่นไปไสหรือว่าเพิ่นพักผ่อนเวียกงานเพิ่นทางบ้าน อันก็สิแล้วแล้วเราก็ได้หลังที่สอง ส่วนน้องเมย์ก็หลังแรกแล้วเรียบร้อย แมงอันนี้มันมาตอมหยังน้องเมย์นี่ แมงหยังจะเว้า
ยังมี
แมงมี่บ่ แม่นบ่
โดย
คิ้วๆใด ตัวใหญ่ๆใดบ่แม่นกินี่
สาวนวลบ่ว่าสาวนวลก็ดม
แมงมี่ดมแล้วมันจับมือเราก็ลมเบิ่งกินคิ้วๆบ่
แมงมี่มันตอดเราแต่โดนแล้ว
โอ้เจ็บอยู่บ่
บ่
โอ้มันเป็นแบบใด สมอยอยู่
สมอยจนเหี่ยวสิแตก
<laughs>
<laughs>
เอ้ยเว้าได้ก็ โพดเนาะ <sighs> หมากอันนั้นเจ้าเหี่ยวๆเด้อล่ะเอ้ยต้นหมาก เขือ ปลูกได้จักมื้อแล้วคะ
ได้สองมื้อ
อืม
สามมื้อนี้
จะปลูกตอนใด
ปลูกวัน เออ
จะปลูกกลางเว็นคือปลูกตอนแลง
มื้อนี้วันหยังเกาะ
มื้อนี้วันจันทร์เบิดมื้อมื้อนี้
มื้อนี้วันจันทร์
แม่น
เราปลูกวันหยังวะ
เอา
เรามากับแม่เฒ่ามื้อนั้นหั้นเดะ
แต่ปลูกตอนใดแหละ
ปลูกตอนแลง
ตอนแลงบ่อากาศเย็นๆบ่ ปกติถ้าปลูกตอนแลงนี่ตอนเช้ามันก็ชื้นได้ล่ะเอ้ย แปลกเนาะ ปกติเราปลูกตอนแลงนี่ตอนเช้ามันชื้นติดเลยรากมันน่ะ หรือว่ามันเป็นนำอากาศร้อนแรงบ่เนาะมันจึงเหี่ยว
ร้อนแรง
สิไปทางใดน้องเมย์เอ้ยไปไสก็ยากอากาศร้อนแบบนี้นะ ร้อนแรง ดีแล้วบ่เป็นไข้เป็นหนาว เนาะ อากาศนี่แบบนี้นะถ้าเด็กน้อยก็โอ้ กินน้ำหลายก็บ่ดีน้องเมย์อากาศร้อนแบบนี้ ย้านเจ็บย้านไข้ ถ้าอาบน้ำก็พู้นน่ะเหื่อยุบเราจั่งอาบ ถ้าเหื่อแตกๆอยู่ไปอาบน้ำฮ้วยเป็นไข้ก็มีได้บางคนก็ได้ อิหยังน้องเมย์
ไม่
ไม่ <laughs> มันหีนออกนี่ หีนแล้วมันสิแตกเนาะ อย่ามันเราบ่เห็นมัน อันนี้ก็นั่งดิ้นนั่งหัวนำน้องเมย์ โอ้ลมกันไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้อยละ บ่มีหยังเฮ็ดเฮาก็ได้ เอาเผาเฮือนใหม่สามได้ขึ้น
โดย
<laughs> จังไดคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สบายดีละ
โดย สบายดี
โดย เอาสบายดีเด้อ
เอาสบายดีค่ะเรียบร้อยค่ะ
เอาพอดีแม่น
ไปสักไพ่ก่อน
โอ้เดี๋ยวข่อยเสียบอยู่ โอ้ย พ่อพี่น้องเอ้ย โดยพ่อพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็มาดิดมาหัวน้ำน้องเมย์คือเก่าพ่อพี่น้องเอ้ย จังไดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสู่คน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสนวนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพื่อมีกำลังใจสู้ต่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ มาตินไม้ทางน้องเมย์เพิ่นคือเก่าคือเดิมหั้นล่ะเนาะ วนเวียนไปมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่จักทางไปทางสนวนกันเนาะ อย่าเผาเปิดเผานายกันเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย เบิ่งคลิปก็เบิ่งโฆษณาให้ทางสนวนแหน่พ่อพี่น้องเอ้ย เพื่อมีกำลังใจเด้อสู่ชีวิตต่อไปอีกเนาะพ่อพี่น้องเนาะ โดย จังไรคลิปนี้เนาะทางสนวนก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอกล่าวคำว่าสบายดี